สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งสุดยอดกองกลางคนนั้นคือ Didier Deschamps Didier Deschamps มีชื่อเต็มของเขาคือดิดิเย โคส เดชอง Didier Deschamps เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 1968 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 54 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ต่อมานะครับ Didier Deschamps เขามีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 170 เซนติเมตร ซึ่ง Didier Deschamps เขาเกิดในประเทศฝรั่งเศส จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Didier Deschamps กันดีกว่านะครับ Didier Deschamps เขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองกลาง โดย Didier Deschamps เขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเป็นหลัก Didier Deschamps นะครับ เขาเป็นกองกลางตัวรับที่เป็นที่รู้จักในด้านการเคลื่อนไหวในการหยุดเกมรุกของฝ่ายตรงข้าม และสามารถปรับเปลี่ยนจากเกมรับขึ้นสู่เกมรุกของทีมในเวลานั้นได้ทันที และด้วยความสามารถนี้ของ Didier Deschamps นะครับ ผู้เล่นร่วมอาชีพในช่วงยุคนั้นต่างพากันเรียก Didier Deschamps ว่า Water Carrier ซึ่งแปลว่าผู้ให้บริการน้ำแด่เพื่อนร่วมทีม ถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆนะครับ ความหมายคือผู้เล่นเกมรุกของทีม Didier Deschamps มีหน้าที่รอแค่อยู่ด้านบนของสนามเพื่อรอรับบอลจาก Didier Deschamps ต่อนะครับ Didier Deschamps เขายังมีความสามารถในการแก้เกมเพรสซิ่งและสกัดกั้นคู่ต่อสู้ นอกจากนี้เขายังมีเซนส์ในการวางตำแหน่งและการจัดการตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและดีที่สุด Didier Deschamps เขายังเป็นที่รู้จักในด้านความฉลาดทางวิธีการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความอดทน ความดื้อรั้น และความกดดันในสนาม และการแสดงบทบาทในการมีความเป็นผู้นำของทีม ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Didier Deschamps ต่อนะครับ Didier Deschamps เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1985 ในช่วงอายุวัย 17 ปี โดย Didier Deschamps เขาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสร Nantes สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง Didier Deschamps เขาเล่นให้กับสโมสร Nantes ได้ 4 ฤดูกาลกว่าๆ โดยหลังจากนั้นในเวลาต่อมา Didier Deschamps ในปีคริสตศักราช 1989 นะครับ Didier Deschamps เขาได้ย้ายจากสโมสร Nantes เข้าสู่สโมสรโอลิมปิกมาร์เซย์สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศฝรั่งเศส โดยในช่วงแรกของ Didier Deschamps กับ Marseille นะครับ Didier Deschamps ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการรอโอกาสในการแทรกขึ้นสู่ตัวจริงชุดหลักของสโมสร Marseille ในเวลานั้น แต่ถึงแม้ว่า Didier Deschamps เขาจะไม่ใช่ตัวจริงชุดหลักของสโมสรนะครับ แต่เขาก็มีส่วนสำคัญในการพาสโมสร Marseille คว้าแชมป์สูงสุดระดับประเทศอย่างลีกเอิงฝรั่งเศสมาครอบครองได้ในฤดูกาลแรกของเขา ซึ่งในช่วงฤดูกาลที่ 2 ของเจ้าตัวกับสโมสร Marseille นะครับ Didier Deschamps ในช่วงต้นฤดูกาลปีคริสตศักราช 1990 Didier Deschamps ได้ย้ายเข้าสู่สโมสร Bordeaux สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ในฐานะผู้เล่นยืมตัว ซึ่งหลังจากนั้นหนึ่งฤดูกาลถัดมา Didier Deschamps ได้ย้ายกลับเข้าสู่สโมสรเดิมของเขาอย่างสโมสร Marseille โดยการย้ายกลับมาครั้งนี้ของ Didier Deschamps เขาได้สร้างผลงานและสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสโมสร ด้วยการพาสโมสรครอบครองแชมป์ลีกและแชมป์สูงสุดของยุโรป หลังจากได้ย้ายกลับมาในฤดูกาลนั้นได้ทันที ซึ่ง Didier Deschamps ยังได้รับการแต่งตั้งให้กลายเป็นกัปตันทีมของสโมสร Marseille ด้วยวัยเพียงแค่ 24 ปีในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Didier Deschamps ลงรับใช้สโมสรโอลิมปิก Marseille นะครับ Didier Deschamps พาสโมสรโอลิมปิก Marseille คว้าแชมป์อย่างลีกเอิงแชมป์ลีกสูงสุดในระดับประเทศฝรั่งเศสได้ 2 ฤดูกาล และแชมป์อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกสูงสุดในระดับทวีปยุโรปอีกหนึ่งฤดูกาล โดย Didier Deschamps เขาลงรับใช้สโมสรโอลิมปิก Marseille ได้ 4 ฤดูกาล และซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ในปีคริสตศักราช 1994 Didier Deschamps ได้ย้ายจากสโมสรโอลิมปิก Marseille เข้าสู่สโมสรยูเวนตุส สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของ Didier Deschamps กับสโมสรยูเวนตุสนะครับ Didier Deschamps เขาเปิดตัวกับสโมสร โดยได้ลงสนามในนามผู้เล่นยูเว่ใน 23 นัดรวมทุกรายการของสโมสร และมีส่วนร่วมในการพาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอิตาลีอย่างเซเรียอาและคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย และคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียมาครอบครองได้ในฤดูกาลแรก ซึ่งในเวลาต่อมา Didier Deschamps เขาก็กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรยูเว่และพาสโมสรยูเว่คว้าแชมป์มากมายในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Didier Deschamps ลงรับใช้สโมสรยูเวนตุสนะครับ Didier Deschamps พาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์อย่างกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้ถึง 3 ฤดูกาลและซุปเปอร์โคปาอิตาเลียอีก 2 ฤดูกาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปอีก 1 ฤดูกาล Didier Deschamps เขายังพาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์อย่างโคปาอิตาเลีย อินเตอร์คอนติเนนตัลคัพ ยูฟ่าอินเตอร์โตโต้คัพ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพอย่างละอีก 1 ฤดูกาล โดย Didier Deschamps เขาลงรับใช้สโมสรยูเวนตุสได้ถึง 5 ฤดูกาล โดยหลังจากที่ Didier Deschamps พาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์อย่างมากมายแล้วนะครับ หลังจากสิ้นสุดฤดูกาล 1998-1999 ในปีค.ศ. 1999 Didier Deschamps ได้ย้ายทีมอีกครั้ง โดย Didier Deschamps ได้ย้ายจากสโมสรยูเวนตุสเข้าสู่สโมสร Chelsea สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษในเวลานั้น โดยในช่วงแรกของ Didier Deschamps กับสโมสร Chelsea นะครับ Didier Deschamps เข้ามาเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น และช่วยพาสโมสร Chelsea คว้าแชมป์อย่าง FA คัพได้ 1 ฤดูกาล โดย Didier Deschamps เขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสร Chelsea ได้ 1 ฤดูกาล และหลังจากนั้นฤดูกาลต่อมาในปีค.ศ. 2000 Didier Deschamps ได้ย้ายจากสโมสร Chelsea เข้าสู่สโมสรวาเลนเซีย สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศสเปน โดย Didier Deschamps เขาอยู่ลงรับใช้สโมสรวาเลนเซียได้ 1 ฤดูกาล โดยผลงานเด่นๆของ Didier Deschamps กับวาเลนเซียนั้นคือการพาสโมสรวาเลนเซียผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและจบด้วยการเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและซึ่งหลังจากนั้นนะครับ Didier Deschamps ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดย Didier Deschamps ได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรถึง 561 นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของ Didier Deschamps ต่อนะครับ Didier Deschamps ในนามทีมชาตินะครับ Didier Deschamps ลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส โดย Didier Deschamps เขาเปิดตัวในนามทีมชาติฝรั่งเศสในปีค.ศ.
1989 ซึ่ง Didier Deschamps ในนามทีมชาตินะครับ ในช่วงแรกในช่วงที่รับใช้ทีมชาตินะครับ Didier Deschamps ไม่สามารถโชว์ฟอร์มและผลงานได้ดีเท่าที่ควร เนื่องจากทีมชาติฝรั่งเศสในยุคนั้นไม่สามารถผ่านเข้ารอบลึกๆของแต่ละรายการของทีมชาติได้ จนในช่วงปีค.ศ. 1993 ทีมชาติฝรั่งเศสได้มีการปรับเปลี่ยนผู้จัดการทีมชาติจากเจอราร์ด อูริเย เป็นเอเม่ แจ็คเก็ต ผู้จัดการทีมชาติชาวฝรั่งเศส โดยสไตล์การทำทีมของผู้จัดการทีมอย่างเอเม่ แจ็คเก็ตนะครับ คือการดันผู้เล่นดาวรุ่งให้เป็นกำลังหลักของสโมสรเป็นหลัก จึงเป็นสาเหตุทำให้ฟอร์มของ Didier Deschamps ในช่วงนั้นเริ่มโดดเด่นขึ้นตามเวลาในเวลาต่อมา และจึงเป็นเหตุทำให้ฟอร์มของ Didier Deschamps พาทีมชาติฝรั่งเศส คว้าแชมป์ทีมชาติในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Didier Deschamps ลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ นั่นคือการพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลก FIFA World Cup ปีค.ศ. 1998 และแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีค.ศ. 2000 ซึ่ง Didier Deschamps ยังเป็นนักเตะที่ลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสมากที่สุดเป็นอันดับ 9 ของทีมชาติ โดย Didier Deschamps ลงรับใช้ทีมชาติถึง 103 นัด รวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ Didier Deschamps ลงรับใช้ในนามทีมชาติถึง 12 ฤดูกาล ซึ่ง Didier Deschamps ได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 2000 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Didier Deschamps สุดยอดตำนานกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ